อ่ะคือวันนี้เราก็แกล้งพี่ซีนะคะ จากที่เราเอาโอวัลตินไปแช่ แล้วก็ตัดขวดออกมา <laughs> เป็นเช่นนี้เลยค่ะเป็นเช่นนี้นะคะ อ๋อแล้วก็จะไปหาคุณซีเวลากินเข้าไปแล้วจะเป็นยังไงคะ <laughs> ไปลองดูกันค่ะเราจะไปกินกันนะแต่ลองกินไว้ก่อนเผื่อพี่ซีอร่อยพี่ซีอร่อยนี่เลยแผลเราเสียเลย อือหือ แย่มาก อือหือ กับดักตรงนี้แหละ
อันนั้นซื้อที่ไหนอ่ะ
มากินเอง อือหือ
ฮะ
สบายแล้ว
ทำเสร็จแล้วยังคะ
รสกาแฟขมๆนะแล้วสิ่งที่เราจะมาแกล้งพี่ซีก็คือมันเป็นรสกาแฟขมๆนะ พอใส่แก้วโอตินไว้ใส่ขวดโอตินแล้วแล้วพอพี่ซีมาเห็นกับดักเราเข้าใช่ไหมก็
ไหนโหเรียวิชาไหนอ่ะ
กินเลยค่ะ อาฮะ กินเนื้อตุ๋นเนื้อตุ๋นเนื้อตุ๋น ก็จะเดินทาง เนื้อตุ๋นใช่ไหม เนื้อตุ๋นเนื้อตุ๋น อืมอยากกินอ่ะ
แดง วิชาไหนอะแดง ทำไมก่อนอันนั้นซื้อสองชิ้นวิชาไหน วิชาไหนคะแดง
เมื่อหนูยิ้มหนูแย้มเล่นไม่เป็นใช่ไหมเราจะเรา ถ้าเราใช้แบบนี้ใช่ไหมมันก็จะช้าใช่ไหมถ้าเราใช้แบบนี้ใช่ไหมคะถ้าหนูยิ้มอยู่แล้วเขาเล่น ปั๊บอิดไม่เป็นใช่ไหมคะให้ดูคลิปเดนะคะกดแบบนี้ไปเอานะมันช้าถ้ากดแบบนี้ล่ะ ปึ๊บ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 ไปใช่ไหม
แดง
ก็จะเร็วมากเลย
วิชาไหนวิชาสอง
เล่นเร็วจะได้ไปเล่นอีกได้ไง มาเล่นแบบนี้ได้เลยนะปึ๊บปึ๊บปึ๊บถ้าเป็นเกมอะแต่ของจริงใช่ไหมแล้วให้เราเล่นแบบนี้ กดเป็นเหมือนกด
นี่ยังไม่ได้ค่ะ
กดแป้นพิมพ์ในคอม แบบ กดแป้นพิมพ์ของคอมพิวเตอร์ใช่ไหม
ทำแล้ว ท้าทายแล้ววิชาอะไร
เออแบบนั้นเลยค่ะ
สั่งหัวยัง
แม่กาโมไปทำไมจ๊ะ ไอ้ไอ้ไอ้บ๊ายบาย